เที่ยงหมู่บ้านนี่ก็ได้ค่ะหมู่บ้านนี่ก็นึงแล้ว แต่มันบ่สบายข่อยก็เลยว่าข่อยก็เลย บอกเลยล่ะศูนย์ หมู่บ้านเนียน ข่อยก็เลยว่าขอความช่วยเหลือนักร้องผู้หนึงนี่ล่ะในวงนี่ล่ะบอกซื้อผู้ใดดอก
บอกไปเลย
มาลอง มาซอยแน่สแตมมันบ่สำบาย กินต่อ
เมื่อกี้มัน
การละครั้งหนึ่งต้องการความช่วยเหลือ เพราะ
การละครั้งหนึ่ง
ว่าวันนี้สแตมเข้าโรงพยาบาล
มีงานที่เขาฉกรรจ์จริงๆแล้วสแตมจะได้มาด้วย
ใช่ ใช่
กระต่ายชื่อสแตมจะได้มาด้วยทีนี้สแตมก็เลยเข้าโรงพยาบาล ป่วยกระทันหันเสียงไม่มีเข้าโรงพยาบาลดูแลตัวเองพักลา
แต่บอกอยู่สแตม ไม่เคยอดแอดนะ
ไม่เคยมันสู้อยู่
เพิ่งเป็นครั้งแรกนี่แหละ ครั้งแรก
2 ปีมาเพิ่งเห็นมันป่วยละ
เพิ่มเติม
นักร้องที่วางไว้ก็เลย เปลี่ยนไปก็เลยจะเอาคนมาแทน
ก็เลยขอความช่วยเหลือ
บอสก็เลยขอความช่วยเหลือกับ
คนหนึ่ง
จุด
เต่าตัวหนึ่ง
อ้าว
กระต่ายกับเต่าแบบ เต่าตัวนั้นก็เลยบอกว่า
ไม่มีชุดนอน
เอาติดตามใน
เอาไป
ทุ่มหนึ่งเห็นบ่ล่ะ
อย่าพูด
บอกแล้วล่ะบอกแล้วล่ะ
บอกเองเลยว่า
บอกแล้วล่ะ
ต่อตัวผู้ต่อตัวเมีย
บอกแล้วล่ะ
เต่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ
แล้วมันจะไปเยอะกว่านั้น
อันนี้คือ
เดี๋ยวไปดูทุ่มหนึ่ง
นิทาน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าคาดหวังอะไรคนอื่นมากเกินไป ถ้าเป็นอย่างข่อยหูจากยังข่อยจะว่าเบิดหลวด
เริ่มสั่นสะเทือนแล้ว บ้านหักแต่ละบ้านเริ่มสั่นสะเทือนเริ่มถามแล้ว
เขาบอกเบิดหลวด
หักกันดีๆเข้าบ้านหักนะ
<coughs> ว่าเบิด
เอานะ
ว่าข่อยกัน ว่าข่อยเจออย่างแต่มือ เพราะข่อยว่าข่อยเฮ็ดดินพ้นคาแล้วล่ะ <coughs> ก็เป็นอย่างไรวันกูจะนั่งรออะไรบ้างแล้วล่ะ
ถ้าไม่พูดก็ไม่นั่นหรอกถ้าเราบอกตัวต่อตัวเราบอกหลังเวทีเราบอกส่วนตัวน่ะไม่มีทาง
ไม่กระตือรือร้นไม่กระตือรือร้น หากบอดหลายบอดผ้าเฮ็ดอย่างกระเฮ็ดค่าตัวก็บ่เอา มันอยู่น้ำบอดเด็ดเป็นแสนเป็นล้านเป็น
หัว
ได้รถได้บ้านได้ย้อนก็ย้อนบอด
พอแล้ว
ติดตามต่อคืนนี้1 ทุ่มตรง
สต็อป
หัวมาเด้อขวัญเอ้ย
ได้รถได้บ้านกัน
ต้องเบิดแล้วล่ะทีเดียว
นี่บอกแล้ว
สรุปว่าบอกี่คนดอกในโรงพยาบาลแล้วบอมางานมือนี่พูดแล้ว
กันอัน ได้รถได้บ้านก็ยากอันนี้หลาย
ใครไม่มางานแล้วมีรถ
ตุลาหลายไง
แล้วเบิ่งบอกบอสแล้วว่า พาเฮ็ดหยังกับบอกเอิญมีงานหยังกับเอิญนะเด้ออยากขึ้นไลฟ์สดขายของน้ำบอด มีเงินเก็บเป็นล้านแล้ว เป็นแสนเป็นหมื่น
มีท่องเก็บเอา
ยังมีพูดเรื่องใหม่นะหมดละ
มี
บอก
ประธานบอลของคำสีเหลืองเส้นแลน
FC ของเรา
ลีไปน้ำมันแนวบ่เป็นตาศาสตร์แนวบ่ได้ประโยชน์ประโยชน์แนวบ่ได้เกิดประโยชน์
FC รู้แล้วเหรอว่าเป็น
แนวบ่ต่อยอดเงินทองกล่อมแก้วเจ้าของ
หมอหมดแล้วนี่มีใครกิน
คอยเจอว่าอะไรก็หนีพี่น้องแต่ข่อยบ่เคยบอกเลยซื้อ
เพราะว่า
ต่อไปนี้จะพูด
คนที่ไม่มาแล้วมี